สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมสุขภาวะสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนผู้ปกครองและสถานศึกษา นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณชัยมาศรองประธานคนที่สองคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เป็นประธานเปิดเวทีสานพลังขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมสุขภาวะของเด็กที่มีความต้องการพิเศษภายใต้การดำเนินงานโครงการสร้างเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการศึกษาโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอาทิคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และมูลนิธิออทิสติกไทย ด้านนางพรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักเก้าสสสได้กล่าวว่าสำหรับโครงการนี้สสสสนับสนุนการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมสุขภาวะอย่างรอบด้านทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมและสติปัญญาของเด็กที่มีความต้องการพิเศษโดยเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนผู้ปกครองและสถานศึกษารวมทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้องให้ร่วมกันดูแลพัฒนาทักษะชีวิต เตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่และการใช้ชีวิตในสังคมและชุมชน โดยสสสให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมสุขภาวะเด็กที่มีความต้องการพิเศษซึ่งหลายครั้งเด็กเหล่านี้ถูกละเลยเนื่องจากความบกพร่องที่มีอยู่โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้แก่ หนึ่ง เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา สอง เด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ สาม เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์และ สี่ เด็กออทิสติกซึ่งเป็นกลุ่มเด็กที่พบมากในสถานศึกษาและชุมชนทั่วไปสำหรับปัญหาที่พบด้านการศึกษาส่วนใหญ่เด็กที่มีความต้องการพิเศษไม่สามารถเรียนต่อในระบบการศึกษาได้และอยู่นอกระบบการศึกษาทำให้ไม่มีระบบส่งเสริมที่จะช่วยดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพขณะเดียวกันการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชนในการเตรียมความพร้อมหรือช่วยเหลือตั้งแต่ระยะเริ่มต้น